สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในรถกระบะของอ้อนี้นะคะมันคือเถาตำลึงค่ะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจัดสาวเถาแล้วก็หั่นตากแห้งตามสั่งแล้วนะคะ พอดีหมดฝนแล้วก็เริ่มทำสดๆใหม่ๆนะคะเพื่อนหั่นกันทุกวันนะคะก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นี่ในส่วนที่ตัวเนี้ยคือรากนะคะเพื่อน เป็นส่วนของรากตำลึงนี่รากใหญ่นะคะตัวนี้คือส่วนของเถา ตัวนี้ก็เถาเถาก็รากนี่รากนี่รากนี่เถานะคะปนกันไปนะคะอันนี้ก็เอามาอีกนะคะเรื่อยๆไม่รู้รถจะพอใส่หรือเปล่า อัดแน่นกันนะคะเพื่อนๆเถาตำลึงเดี๋ยวไปทำการคัดแยกนะคะ คัดแยกเพื่อทำการจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งกันเข้ามาสนใจที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเถาตำลึงหั่นตากแห้งขอบคุณเพื่อนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ